สวัสดีครับมาพบกับโดรนไทเกอร์นะครับพี่น้องราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของกล้องสองทิศทางนะครับพร้อมไฟส่องสว่างนะครับการบินไต่ระดับด้วยเรดาร์นะครับการแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับระบบไล่อากาศในหัวพ่นนะครับระบบกันชนตรวจจับสิ่งกีดขวางตรวจจับวัดปริมาณของแบตเตอรี่แล้วก็การทำงานร่วมกับของโดรนหลายตัวอันนี้เหมาะสมกับ ทุกที่นะครับ การรักษาระดับบินตามชนิดของพืชนะครับสามารถโปรแกรมได้นะครับตัวนี้สร้างแผนสำหรับการบินโหมด A ไปถึง B เนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับเปลี่ยนจุดหมายการบินก็ได้นะครับผมตัวนี้ดีมากนะครับราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทดาวได้นะครับฟรีดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตด้วยการทำงานในพื้นที่ที่ไม่มีระบบอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะรองรับนะครับระบบคำนวณน้ำและยาแบบแม่นยำนะครับระบบการจัดหาลูกค้าและแผนการบินนะครับโหมดโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมภาษาไทยด้วยนะครับไทเกอร์โดรนนะครับเป็นโปรแกรมภาษาไทยขนาดอยู่ที่หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับคูณหกสิบนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงน้ำหนักขณะบินอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับรัศมีการบินสูงสุดอยู่ที่หนึ่งกิโลเมตรความสามารถในการต้านลมอยู่ที่เจ็ดเมตรต่อวินาทีนะครับ น้ำหนักบรรทุกสูงสุดอยู่ที่สิบกิโลกรัมนะครับเวลาบินสูงสุดอยู่ที่สิบนาทีนะครับความสูงขณะบินอยู่ที่ห้าร้อยเมตรสิ่งที่พี่น้องจะได้ในการซื้อไปนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน คือรีโมทควบคุมโดรนและหน้าจอนะครับเครื่องชาร์จรางชาร์จแบบสองนะครับแบตเตอรี่สองก้อนนะครับสิบหกนะครับใบพัดเปล่านะครับรุ่น ซี ดับเบิลยู แล้วก็ ซี ซี ดับเบิลยู นะครับตัวนี้สวยงามนะครับผม ต้องบอกไว้เลยนะครับแล้วก็เรามีประกันระบบการทำงานหนึ่งปีฟรีค่าอะไหล่ค่าแรงในการซ่อมบำรุงนะครับพี่น้องแล้วก็ขึ้นทะเบียนออกใบอนุญาต กำกับการบินพลเรือน ซี เอ เอ ที เนี่ยและกสทช.อย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ฟรีนะครับ ประกันภัยอุบัติเหตุวงเงินหนึ่งล้านบาทนะครับฟรีฝึกฝนนักบินฟรีจนกว่าจะปฏิบัติงานได้จริงนะครับอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็เฟิร์มแวร์ฟรีหนึ่งปีนะครับพี่น้องอันนี้พี่น้องได้คุ้มๆกับ Tiger Drone นะครับคือตัวนี้พิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ก็ระบบที่มันเป็นภาษาไทยแล้วก็บรรจุน้ำได้อยู่ที่เอ่อสิบลิตรนะครับ มันดีตรงที่ว่ามันขนส่งง่ายนะครับ พี่น้องแล้วก็ดูแลรักษาง่าย มันไม่แบกน้ำหนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็การทำงานนี่ถือว่าประสิทธิภาพเลือกมาให้กับพี่น้องนะครับ แล้วก็สมดุลคือแบตเตอรี่ซ้ายขวาเห็นไหมครับ ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับการทำกับบ้านเรานะครับ และโปรแกรมที่บอกว่าเอ่อเป็นโปรแกรมภาษาไทย แล้วก็เอ่อการคำนวณยาที่แม่นยำมากนะครับ พี่น้องรับประกันได้เลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี้พี่น้องดาวได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หก เดือนนะครับ ซื้อไปเนี่ยคุ้มคุ้มค่านะครับ ในการที่จะใช้ในการพ่นยา เอ่อพ่นปุ๋ยพ่นยา ในการดูแลตัวนี้นี่เหมาะสำหรับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยนะครับผมหรือจะเป็นนาข้าวนะครับผมตัวนี้นี่ควบคุมการทำงานได้อย่างดีมากนะครับ สนใจติดต่อในพื้นที่นะครับผมเอ่อไม่ว่าจะเป็นหนองบัวพิษณุโลกนะครับ หรือจะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพชรบูรณ์นะครับผมตรงนี้เราดูแลให้หมดนะครับ กล้องเห็นไหมครับ เรามีเอ่อสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ ในการที่ช่วยในการส่องสว่าง กล้องส่องทิศทางนะครับ พร้อมไฟส่องสว่างเนี่ยมีสว่างสามารถทำงานในช่วงพลบค่ำได้อย่างสบายๆนะครับผม แล้วก็น้ำหนักที่สามารถที่จะรองรับในการอุ้มเนี่ยเอ่อสูงสุดอยู่ที่ สิบ กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้นี่ แล้วก็แบตเตอรี่สองข้างนะครับ มีปัญหานี่แยกเป็นอิสระนะครับผม แล้วก็การทำงานเนี่ยทำงานได้ดีนะครับ เป็นระบบเอ่อโปรแกรมภาษาไทยอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็หัวฉีดเนี่ยมีการสั่งจ่ายได้อย่างละเอียดนะครับ คำนวณน้ำและเอ่อยาแบบแม่นยำนะครับ แล้วก็หัวพ่นที่แม่นยำอีกเช่นกันนะครับ ระบบไล่อากาศในหัวพ่นด้วยนะครับ ตรงนี้มีระบบไล่อากาศให้ด้วยนะครับ ดีมากเลยครับ เปลี่ยนจุดมุ่งหมายในการบินโปรแกรมทุกอย่างเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ระบบเรามีระบบการจัดการลูกค้าและแผนการบินด้วยว่าวันนี้ต้องบินยังไง วันนี้ต้องไปหาลูกค้าคนไหนนะครับ วันนี้สนใจติดต่อเข้ามากับ ชา บ้านดอนนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท